อย่าปล่อยให้เชื้อร้ายทำลายภูมิคุ้มกันลูกรักนะคะ วันนี้ลูกเราต้องแข็งแรงลูกเราต้องมีภูมิต้านทานที่ดีนะคะในสภาวะแวดล้อมที่มีโรคระบาดเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ต้อยนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับเด็กที่ป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ความจำช้าตัวเล็กแล้วก็ไม่อึนะคะไม่ชอบทานผักนะคะ วันนี้แม่ต้อยมีเซตผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำนั่นก็คือเซตนี้ค่ะ เซตลูกลืมป่วยนะคะ นั่นก็คือก็จะประกอบไปด้วยเบต้ากลูคิดนะคะเบต้ากลูคิดนะคะ ตัวนี้นะคะก็เหมือนคล้ายๆ กับตำรวจที่คอยดักจับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายให้กับลูกหลักด้วยนะคะทำให้ภูมิต้านทานลูกดีขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเด็กที่ป่วยบ่อยแล้วก็ไม่สบายง่ายนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันลูกหลักด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะก็มีทั้งหมด 100 เม็ดนะคะ สามารถทานได้วันละ 3-5 เม็ดนะคะ คุณแม่นะคะสามารถที่จะให้ลูกทานเสริมสร้างภูมิต้านทานที่ดีให้ลูกหลักด้วยจ้ะ ต่อไปก็คือไฟโตคิดนะคะ ไฟโตคิดตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาในรูปแบบผักและผลไม้ 5 สี มาในรูปแบบเม็ดเคี้ยวสุดแสนจะอร่อยนะคะสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผักเลย ตัวนี้เขาจะมีเกลือแร่แล้วก็วิตามินต่างๆ มากมายนะคะ นี่ก็จะเป็น 7BC and Choline โคลีนเขาจะช่วยในเรื่องของสื่อระบบประสาทนะคะทำให้ลูกความจำดี ความจำแม่นคิดเร็วว่องไวนะคะกระปรี้กระเปร่านะคะ ส่วน 7BC วิตามิน B และวิตามิน C นะคะวิตามิน C เป็นสิ่งที่สำคัญสร้างภูมิคุ้มกันของลูกนะให้แข็งแรงด้วยนะคะ เซตนี้ทั้งหมดนะคะ ราคา 540 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าเก็บปลายทางนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 560 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะในสภาวะแบบนี้คืนนี้นะคะก็แนะนำคุณแม่นะคะ ก็สามารถที่จะทัก inbox หรือว่าติดต่อในเพจแม่เอ๋ยจ้านี่นะคะ